วันนี้อยู่สวนครับ เดี๋ยวพามามีสาระสักหน่อย จริงๆเป็นคนหล่อที่มีสาระ แต่ชอบเน้นเอาฮามากกว่า <laughs> ตอนนี้อยู่สวน แล้วก็นี่คือต้นมังคุด เนี่ยข้างหลังผมอะต้นมังคุด ใบมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ใบเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ลูกมันเนี่ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ย อันนี้มันยังเขียวอยู่เห็นไหม ยังเขียวอยู่ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เขียวอยู่ แต่ว่าที่เก็บมาแล้วเนี่ยมันจะเป็น นี่มีเป็นเข่งเลย เห็นไหม แล้วก็จะมีเก็บแบบ อย่างเงี้ย สีแบบนี้ กับ สีเลือดๆอย่างงี้ ที่ได้ สีเขียวยังเก็บไม่ได้นะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเห็นในกรุงเทพหรือว่าที่ไหนก็ตามที่ไม่ใช่ที่สวนจะบอกว่าที่จังหวัดไหนที่ไม่เป็นจังหวัดผลไม้ บางทีจังหวัดผลไม้ยังหลอกขายกันเลย นักท่องเที่ยวนะ เวลาเลือกมังคุดเนี่ย แนะนำให้เลือกเอง ให้บีบ บีบอะบีบรอบๆรอบๆลูกมันอะ คล้ายๆเนี่ยทำท่าบีบสองลูก คิดไปไกลกันอีก คือบีบแหละอย่าให้มันแข็ง ให้มันกดลงเบาๆ บีบเบาๆแล้วกดลงอะ มันจะปอกง่าย สังเกตใครเคยซื้อมังคุดแล้ว ถูกหรือไม่ถูกก็ได้บางทีแพงด้วย แต่กลับไปถึงบ้านแกะไม่ได้เลย บีบไม่ได้เลย เปลือกแข็งมาก นั่นคือมังคุดหล่นครับ มังคุดหล่นเขาไม่ขายกัน นะ แล้วมันก็จะมีเกรดอีก เกรดส่งออก เกรดนู่น เกรดนั่น เกรดนี่ แต่เราไม่ต้องไปดูมันเยอะ เกรดส่งออกก็คือผิวมันจะสวยเท่านั้นเองอะ มันจะมีกรรมวิธีหลายๆอย่าง ไม่ต้องไปรู้มันหรอก แต่เวลากินน่ะ จะกินให้อร่อย ถ้าคนที่ชอบกินเนื้อล้วนๆอย่างเงี้ย ลูกเล็ก มันจะเนื้อ ล้วนๆไม่มีเม็ด แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่เนี่ย มันก็จะมีเม็ดหน่อย ใครชอบอมเม็ด ก็ลองดู ส่วนไอ้พวกที่ตกเนี่ยมันจะแข็ง บางทีมันก็เปิดปอกข้างในมันจะเสีย แล้วจะมีเหมือนยางเหลืองๆ หรือบางทีจะเป็นแก้วๆ มันจะแข็ง มันจะไม่อร่อย เข้าใจนะ มังคุดเนี่ยกินดับร้อน ใครกินทุเรียนแล้วก็กินมังคุดดับได้ อันนี้เป็นประโยชน์ของมัน อันนู้นเป็น King of Fruits อันนี้เป็น Queen of Fruit เขามีไว้หักลบกันนะอันนี้เย็นลบร้อนได้ ลองดู วันนี้มีความรู้นะครับ กับเอ็มพีระดลนะครับ คนเทาๆที่หล่อด้วยตลกด้วย แล้วก็มีสาระด้วย ไม่มีใครชมครับ ชมตัวเอง <laughs> เลือกดีๆ เวลาซื้อของเลือกดีๆนะ อย่าพลาด